สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับกับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับผาน3นะครับโครง4ใบ22นิ้วใส่รถรุ่น L บ่เกิน50แรงนะครับ ตัวนี้ก็สีสันเดิมๆนะครับ สีสันเดิมๆนะครับพร้อมใช้งานลูกปืนแน่นนะครับใบก็โอเคนะครับพอใช้นะครับ ตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 23,000 บาทนะครับ 23,000 บาท ราคาก็ ต่อรองได้ครับ ราคาต่อรองได้ครับอยู่ร้านภูมินทร์ อะไหล่ยนต์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ ผู้ใดหาไว้ใช้งานก็โทรสอบถามได้เด้อครับเบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ